อ่า พี่น้องกินอะไรครับ
ห้องเขาไอ้น้องเขานางกินน้ำ
มาพี่น้องกินข้าวกับ หนึ่งบักบวบ
ตั้งตั้งแล้วก็เป็นนางกินรวม
สมพักตีนงัวแจ่วมักพริก
อ่าไปเรื่อง
ต้มไข่
ชอบคนนะ
กินเป็ดเป็นโตกลับมาก็กินอันนี้คือเก่า
อืม
ลงเขาอยากว่าเขาหาไม่ว่าอะไร
บอกอันนั้นเอามาให้แม่ก็ไว้เราเฮ็ดคลิปมืออื่นน่ะนะ
เราหู แล้ว เขาไปว่าเขา
เขาบ่ได้เฮ็ด
ขอบ่ได้อยากปะนะ
เขาสร้างมามาอยู่กันได้พวกนี้
กินอิ่มบ่
พวกปันเนี่ยก็ปันเลย
นี่แหละอาหารที่ข่อยมักนะ
เออ สบายดีพี่น้อง
ว่างๆเขาว่า
นี่แม่นะว่า
เลี้ยวเลย
เอาหลานได้อิ่มแล้ว
โอ้มันไปเลยมันก็ถึงใจจะล็อกได้แล้วนั่นก็ตึงแล้วอ่ะ
หอมเนาะ
คนก็เม่นมาถามข่อย คือสิภูมิใจแล้วเนาะได้ผัวเห็ดหยังกับบ่เป็น
มามาลูกมากินหน่อย
ภูมิใจอยู่ภูมิใจดีภูมิใจหลายกว่ามึงผมมึงเป็น FC กูค่ะ
อืม
อืมมึงผู้เป็น FC กูมึงบ่ได้เอาหยังให้กูจ้ะมึงแค่มาเบิ่งกูแล้วมึงก็มาคอมเมนต์เว้าให้กูผัวกูขี้คร้านเดี๋ยวผัวกูก็หาเงินให้กูใส่จ้ะเข้าใจเนาะถ้ากูบ่ภูมิใจกูอยู่กันไปได้ฮอดเช้าปีแล้วจ้ะบ่ต้องเว้าก็ได้ดอกเรื่องภูมิใจบ่ภูมิใจ ที่หนึ่งเลยแหละ กูภูมิใจนะอืมขี้คร้านกับผัวกูดุกับผัวมึง รวยกับผัวมึง รวยกับผัวมึง ขี้ทุกข์กับผัวกู จบ แต่ผู้หากินน่ะคือบักขี้คร้านนี่เหมือนมึง เข้าใจเนาะเห็ดหยังกับบ่เป็นมันเดือดร้อนเพียงล่ะ อืมเขาไปคอเขาเงินตัวกินน่ะ
โอ้ปักบัวนี่เนาะปักไอ้น้อยตั้งน้ำหดก่อนเด้อก่อนไปเอาโค้งมันให้แพรผ่าตั้งหดก่อนไป
มันใครสู้ใครดีเลย
ชุบกินรส
สองบัวเอง
ไปลูก
เออเลย
รวยกับซูดีกับซูให้สู้ดีให้สู้รวยซะให้สู้ perfect กว่าคนอื่นซะในโลกใบนี้ค่ะที่ทุกข์กับกูครอบครัวกูเองดอก
กูยังอยากให้คนรวยเบิดบ้านเบิดเมืองนี่ขี้ข้านแต่กูเด้มันกะเฮากะเฮาไปหายังมาเฮากะ
อืม เออ
ได้ขายง่ายเขามีเงินเดี๋ยวเขาก็ซื้อปั๊บแหละ
แม่นแหละเขามีเงินซื้อเฮาเด้อืม
ให้ขึ้นเท่านั้น เขาบ่มีเงินเขารอออกบ้านก็ขายบ่ออกเลย
อืม
เขาบ่มีเงินเงินเงินมีแต่ว่าเขาก็
เดี๋ยวครับพี่ครับ
เสียตัวนั้นตัวนี้เด้คนมีเงินเนี่ยหิวยังไปขายเขาก็ซื้อ
ก็หยิบยากเลย อืม
เขามีหน้าที่หาขายอย่างเดียวนะ
เป็นแต่กินเป็นแต่สแต็ก
อืม
อืมก็คลิปกูสแต็กเนาะคลิปกินคลิปสแต็กทุกสิวานนั่นนะสะถ้าคลิปด่าสู้ก็ว่ากูด่า อืม
อ้าวทั้งกินทั้งยาน่ะกินตั้งแต่กระบะห้อง
อืม มีแต่สแต็กว่าสัน
ปากไล่คือว่าปากไล่
มีการมาถามกูแล้วคือสิภูมิใจเลยล่ะเธอ
คนดีแบบนี้เขาก็คิดว่าคนเว่า
บ่ภูมิใจสิเอาบ่ผัวทางว่าค่ะ
จักบ่เบิ่ง คันบ่มักก็จักสิเข้าไปเบิ่งเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
อืม
เพื่อจักเพื่อหยังไงวะ
กันอยู่กัน
แต่ข้อยก็ยังภูมิใจมีเมียนางมนต์
ตัวเองนี่คันบ่มักนี่
สุกูบ่มักกันบ่หักกันอยู่นำกันบ่ได้เท่ากูมื้อนี่ดอก
อืม
อืมสุมองสุกูว่าเออสุกูเป็นคนบ่ดีสุกูชั่วมึงคนดีมึงก็อย่ามายุ่งกูบอกหลายเทื่อละ
อัน
อืมแต่เราก็เป็นคนชั่วนำนะ
อืม
ครอบครัวน้ำมนต์นี่บ่อนว่าบ่ว่าแต่น้ำมนต์กับข่อยดีพี่น้องเทิงแม่เทิงลุงเทิงน้อง
อืม
มันดีนำข่อยหมดแหม
โอ้ยมันหูดีสันไดมันจังเว้า
อืม
แต่ย่าเราบ่ได้ไปขอเขา
นางอ้นใหญ่ก็ดี แม่หมอนก็ดีลุงเบิ้นลุงน้อย
ดีเบิดเอ้ยน้องกูเอ้ยน้องกูนี่
อืม
มันเบ้าดอกเขากับลูกผัวกูเบิดทุกคน
อืมอาศัยได้หมดเลย
อืมผัวกูนี่กับเขากับพี่กับน้องได้เบิดทุกคน
อืม
อืมมึงบ่ให้กูหักผัวกูมึงให้กูหักผัวมึงให้หักผัวชาวบ้านบ่ผัวชาวบ้านดีกว่าผัวกูจะไปหักเขาซะบ่เป็นไปได้บ่
หักอยู่หักคนละแบบคนถึงกันอยู่หรือเปล่า
ก็แม่นแหละ
เออ
อืม
ขี้ข้านกับพวกเฮาทุกข์กับพวกเฮา
ว่าภูมิใจบ่โฮ้ยภูมิใจเหรอจ้า
รวยกับพวกโตก็แม่นแหละ
อืม
ภูมิใจกว่ามึงอีก มี FC แบบมึงอะบ่มีซะดีกว่า
ผัวต้องบ่ได้เอาข้าวมากินบ่ได้เอาหยังมากิน
อืม
ครับ
บ่เป็นตาคอมเมนต์แต่คอมเมนต์
บ่จะหาข้าวให้กูกินเด้อ
อืมข้อยก็ดีใจได้มารู้จักครอบครัวน้ำมนต์ข้อยก็ดีใจพี่น้อง
กูก็ดีใจอันที่มี FC ดีๆอีกหลายคนที่เขาเบิ่งกูที่เขาหักครอบครัวกู
อืม อืม
ถึงเขาสิบ่หักเขาก็บ่ได้มาเว้าบันทอนใจแบบนี้
คอมเมนต์บ่ถูกจุดเนาะธรรมดาสิคอมเมนต์เกี่ยวกับเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะไปคอมเมนต์เรื่องชีวิตเป็นจังซั่นจังซี่
เออ
แบบคือว่าดูถูกกันกระดอกกระเดี้ยเนี่ยโอ้ย
แม่น คนคนละเรื่องเลยเด้ลุง
นิสัยคนแบบคือมันบ่ได้รับการศึกษานี่เนาะ
เออ คันว่า เออนี่งั้นมึงกินข้าวโน่นนี่นั่นเขาบ่ได้ว่าเด้
เออ เออถึงแม้ว่าเขาเฮ็ดจกปกบ่เฮ็ดจังซั่นจังซี่บ่โอ๊ยไปคอมเมนต์ว่าชีวิตขี้คร้านอิหยังมันสิเรื่องส่วนตัวอันนี้มันบ่
แม่น แม่น
อืม
เกี่ยวกันเลย
เฮ็ดเป็นเฮ็ดบ่เป็นอิหยังเว้าไปทั่วทีป
ขี้คร้านคนเฮามันเก่งบ่คือกันถ้ามันเก่งคือกันเบิดมันก็รวยคือกันเบิดล่ะคนเฮา
คร้านบ่คร้านบ่เถียงคัน คันบ่พอใจก็คือบ่เข้าเบิ่งแล้วก็จบมันก็บ่ได้เห็นบ่ได้เว้าอีก อันนี้คนมักเว้ามักสะระแหน่เรื่องผู้อื่นมักจะเว้าคันบ่ได้เว้านี่
แล้ว เอาใจกันให้เขาเบิ่งนะ
อืม
เนาะคือสินอนบ่หลับ
พอเขาเบิ่งมันจะได้บ่คนเรามันก็ต้องมีเว้ามีปะทะกันปะทะกัน
นิสัยของคนนี่บ่เว้ามันมันก็เกินคนพุ่นนะแบบ
แม่น แม่น
มันเป็นนิสัย
บ่แล้ว
เว้านอกเนื้อ
ต่างหมู่หมดคนผู้นี้นะ
บ่กับเขาเขาเบิ่งบ่ให้เบิ่งบ่ได้เด้บ่ให้เบิ่งแล้วอ่ะบ่คันบ่เบิ่งมัน
แม่น
บ่ได้
ก็บ่บ่ได้ยินเสียงอีตะบนเป็นเว้าแบบนี้มันก็บ่ม่วน
คันกูบ่มักกูบ่เบิ่งแล้วได้กูช่องน่ะได้
ต้องคันซั่นก็บ่ได้ยินเสียงนักตะมนด่าเว้า
ลุง อันมาเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิเว้าอิหยังเด้
เออ
คันบ่มักแต่แม่นบ่เบิ่งโลด
มันแปลกได้สะคันการบอกเบิ้ลบ่เบิ้ลก็บ่ได้ยินเสียงนักตะมนแบบนี้มันบ่คัก
ให้มัน
อืม
ของอยากอยากให้เขาเบิ่งแล้วก็มีการเว้าได้
คำว่าสั่งแล้วบ่อยากเบิ่งให้มันเสียเสนียดสายตาซะอีกคันว่าสั่งเนี่ยแม่นบ่เบิ่งแล้วสิไปเว้าแบบว่าสิไปคอมเมนต์ใส่เขาให้เขามาด่าหัวคืนนี่มันจะบ่ได้ปวดหัวอยู่
อืม
อยู่เต้นซื่อๆดีๆดีๆ
อืม
เอาเต็มเลย
กว่า
อืม
เสียงนะ
ไปหาคอมเมนต์ให้เขา
เอาแบบประมวลแล้วเบอร์เสียงเขาจะจับไปเลย ยิงตะมนได้ครับหน่อยบัวก็เขาได้ยินประจำ
บ่นะกูของใจมันมันมาถามกูว่าคงจะภูมิใจน่าดูเนาะได้ผัวทำอะไรก็ไม่เป็น
คอม
เขาได้ยิน
เอ้า
ว่าสัน
ตะมนประจำ
เอาภูมิใจแล้วมาสั่งว่าไม่ใช่บ่ภูมิใจ
สุดอยู่หันจ้ะ
เออบ่ภูมิใจอยู่นำกันปานนี้บ่
เออ ถ้ากูบ่หักบ่แพง กูตั้งกับบ่เอาผัวกูขาดมาอยู่น้ำกูอยู่ลาวดอกกูบอกไว้ให้
ทุกข์กับพ่อเฮารวยกับพ่อโตพ่อโตไปหาเงินมาซื้อข้าวให้เฮากินซะบ่
เออ
แม่นพี่น้องเบิ่งอันนี้ความหมายอยากให้พี่น้องเห็นมึงว่าอ้ายน้องเขาฮักกันเด้พี่น้อง
อืม
พี่น้องต้องเบิ่งแบบนั้น
บ่คอมเมนต์บ่ถือมันบ่แม่นแนวสิคอมเมนต์นั่นน่ะ
อืม
มันขี้คร้านมันเรื่องส่วนโตอะนะหั่น
เงินโอ้ ได้เงินแล้วคอม
อืม
แล้วสมมุติว่ามันมีเงินมาจากไปลิ้นกะลีมัน
เมนต์เหรอ
ปากขึ้นเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
จากไปนอนมันก็เรื่องของมันอะนะมันบ่ได้เกี่ยว
จับแต่กล้องเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ย้อนจับกล้องแล้วสู้จังได๋มาด่าน่ะ
มันว่าผู้เดียวมันน้อยมึงอย่า
อืม
อืม
ว่าเงา
อืม
อืม
บ่ให้เขาได้ยินเสียงไอ้น้องแหละฮะรู้จัก
โอ้ยมันก็นึกว่าเขาลืมมันมันได้ยินว่าผู้เดียวต่อ
มันก็คือกูขึ้น
มันแค่ว่าเขาดิเออมันคนเฮ็ดแบบนี้เหรอ
ถามตั้งคำถามแบบคงจะภูมิใจน่าดู
มีรถคนว่า
อันได้ผัวขี้คร้านเฮ็ดหยังก็บ่เป็นปะติทุเนาะภูมิใจก็ได้
ไอ้ทอนมันมีแท้
FC แบบมึงอยู่กูบอกไว้เลย
เออบ่าวนี่เป็นคนมันนี่เนาะตัว
อืม
มันก็เป็นคนนั่นนี่แหละ
มันบ่
กูบ่ได้เสียดายเด้
เป็นคน
FC แบบมึงน่ะ
พูด
อืม
ลุงน้อยแล้วเข้าใจน้ำมัน
คนคอมเมนต์บ่ถูกจุดบ่มีตำตัวในการเว้า
อืม
แบบ
ดูถูกดูหมิ่นหมู่
สุดๆเลยนิสัยของคนผู้นี้นะผู้คอมเมนต์มาเลยนะ
อืม เขาเห็นยังบ่เป็นว่าปั้นเขาเดือดร้อนเพิ่นนี่อือ
มันก็จับกล้องกันได้ก็เวียกมันนึงคือกันแหละแต่แต่ได้ซิวชุดสิได้เบิ่งเขาบ่จับกล้อง
เออ แม่นเลย
แม่น
เอากว่า
อืมสิตั้งไว้พอตั้งไว้เพราะว่าบ่สนใจ FC อีกว่ะ
อืม
อืม
มันตั้งไว้ก็บอกว่าอืมไม่มีมุมไม่มีการพัฒนา
อืม
จักฮู้ได้จังได๋เพิ่นบ่ได้อยู่นำเขาตลอดเวลาว่าเขาขี้คร้านบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จับแต่กล้องจะคือเพิ่นฮู้จักอยู่นำเขาตลอด
อืม อืม
เขาบ่เฮ็ดบ่หามันสิได้กินบ่
แต่เพิ่นมีตังค์
มาสร้างว่าแท้ลุงเบิ้ลแล้วถนัดเผาถ่านขาย แล้วถนัดหาไม้มาตัดขายเราก็ได้ในส่วนของเรา เรามาจับกล้องแล้วเฮ็ดบ่เป็นบัดอืม
ก็ขยี้เหมือนเนี่ย
คนเฮาสิบ่ว่าสิเฮ็ดเวียกหนักหรือเวียกเบาอันใดก็ได้ถ้ามันได้เงินน่ะ อืม มันก็เป็นงานเป็นเงินทั้งนั้นบ่แม่นคือแต่ว่าเฮ็ดเวียกหนักนี่ เออ เงินเฮ็ดเวียกหนักคือได้เงินแบบซั่นซะ
เรียกเบาก็ได้เงิน
คนเฮ็ดเวียกเบาบ่ได้เงิน
เรียกเบาก็ได้เงินขี่คาน
ก็เลยมองว่าเป็นขี้คร้านไปเลยบัดนี้
เรียกเบาก็ยังได้แล้ว
คู่มือเดี๋ยวเขาหาเงินในอากาศจ้า
มันมีขี่คาน
อืม
แล้วอยากเห็นเรียกนักได้เงินเดี๋ยวในใจนี่จะ
คนที่หาเงินในอากาศได้คือคนมีความรู้จ้า
โอ้มันเห็นเรียกเบามันได้เงินนี่มัน มันมันมัน
คนมีสมองจ้า
มันบ่ฮู้ วิธีการหา
อืมให้กูว่าหลาย
เพิ่นยังยังได้เรียกเบาเลยได้เงิน มันบ่ฮู้วิธีการหา
อืมถนัดไปถนัดมัน
แต่บุคลิกบ่ถือเฮ็ดบ่ได้ทางด้านนั้นทางด้านกล้องก็ที่ว่ามันบ่มีบุคลิก
คือแต่ว่าเออบ่เห็นเขาจับจกจับเสียมคือแต่ว่าเขาขี้คร้านอะเขาบ่เคยเห็ดเนาะ
เอ๊ะมันก็น้อยเชื่อมึงนี่มันก็น้อย
อืม คนมันบ่เคยเห็ดมันก็เห็ดบ่เป็นอย่างนี้เด้
ไอ้น้อยเชื่อมึงบ่นี่ฮะ
อืม สิมาสอบมาสนหยัง
เดี๋ยวเบิ่งกล้องเลยนะ มันก็เป็นความน้ำมนต์ว่าล่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นว่าเฉพาะข่อยนะคนอื่นคือกันเนาะที่เพิ่นเฮ็ดมันบ่เป็นเนาะมันก็เป็นแนวอื่น
อืม เอา
อืม
คุณมือนี่เขาเจ้ามีเขาเจ้ารวยกันย้อนออนไลน์กันทั้งนั้นแหละ มันก็แล้วแต่ดวงวาสนาของใครของมัน
อืม
บางคนเห็ดก็ได้เงินล้านเงินแสน บางคนเห็ดกาเห็ดจนตายหอดสี่ปีห้าปีก็ยังบ่มีคนเบิ่งก็มี อืมคือข่อยก็บ่าวเพชรเห็ดจนที่ตายกับพ่อแต่ซ้ำนี่แหละพ่อจะได้กินไปวันๆ
แต่ข้อยก็ยังขอบใจผู้เพิ่นเบิ่งให้เรา
อืม แม่น
อืม
ยังไงเขามีกินมีอยาก
อืม
ที่บ้านหนามีหนามาทามแบบคงจะภูมิใจน่าดูสะโจภูมิใจกว่ามี FC แบบมึงอยู่
ก็เห็นอยู่แต่ว่านางมนต์เห็นคอมเมนต์นี้
อืม
ยีดเด้อเนาะเนาะ
ถ้ากูบ่ภูมิใจกูคือจะบ่ได้เสียสละชีวิตกูทั้งชีวิตอยู่น้ำกันดอก อืม จนมีลูกน้ำกัน อืมคนดีคนรวยคนเด่นก็จะไม่ยุ่งไรเขาคนจนน่ะ อืมปลาขึ้นบ้าขึ้นนี่มีแต่รวยรวยๆมีแต่ผู้เก่ง อยู่เฮือนสบายไม่ต้องเฮ็ดหยังนั่นแล้วขี้คลาดนะบ่เฮ็ดหยังนะอืม
เอ้า
คือบ่เฮ็ดซะถ้าโตขยันก็เฮ็ดใจถึงผัวสิรวยหาเงินได้ใช้โตก็ต้องเฮ็ดงานคือกัน ถ้าโตขยันโตสิไปนั่งนอนใส่เงินผัวละล่าติ
อืมก็ต้องเฮ็ดคือเขาอะเนาะ
อืม เฮ็ดคือกันแหละแม่นบ่ล่ะสิเอาเปรียบผัวเฮ็ดหยัง
แม่น
ถ้าว่าคนขยัน
เอาโอเคพี่น้องครับ
อืม
ครับ
อืม
อืมเอาพออันนู้นกินละ
ว่ากูเดือดแต่ละมื้อนี่
อืม